ธัญพรเกียรติเจนนะคะ เจนเกียรตินะคะคนนี้ที่ลงยา
ปลายจับที่ปลายกด อ่ะซ้ายฐานไฟ โอเคซ้าย
เร็วๆตะโกนตะโกน
ไปที่ปลายสาย
ชี้
ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร และความปลอดภัยของโรงเรียนครับ
ก่อนออกจากห้องอย่าลืมปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อยนะครับ
ใช้งานคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วอย่าลืมปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ควรปฏิบัติเมื่อเกิดเพลิงไหม้
กดอุปกรณ์แจ้งเหตุบริเวณใกล้เคียง
ถ้าเพลิงมีขนาดเล็กใช้ถังดับเพลิงทันที
เพลิงไม่ได้ต้องหนีจากพื้นที่นั้นทันทีค่ะ
การอพยพคนหนีไฟ 1. นำคนออกจากอาคารไปยังจุดรวมพล 2. อย่าวิ่งให้เดินเร็วๆ ตามคนถือธงไป
3. ตรวจนับคนแล้วรายงานผู้ควบคุมเพลิง
เราต้องช่วยกันดูแลสอดส่องเพื่อไม่ให้เกิดอัคคีภัยในโรงเรียน